โอ้ สวัสดี ยินดีเข้าสู่บริการรับฝากข้อความ คันไหนเปิดเพลง
โอ้ โอ้ ไอ้ยะ
เนี่ย อันนี้เครื่องอะไรนี่
อีซู
อีซู พูดง่ายๆเป็นอีซูรถกระบะ โอ้นี่เขาใส่คอมแอร์ได้สบายเลยเนี่ย อันนี้ทีมงาน มาจากไหนนะ แต่ก่อน
จะถ่ายรูปหน่อยได้ไหมของคันเนี้ย
คู่กันนะ ให้มันถอยมานิดนึงให้มันถอยมานิดนึง ถอยมานิดนึงอยู่ตรงนี้แหละ พอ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  ถอยหน่อยถอยหน่อยนายเจ้าของรถถอยรถให้หน่อย นี่ปั๊มลมครับตัวนี้ปั๊มลมแต่คันนั้นคอมแอร์ครับ ถอยตรงๆนะ พอพอพอ โอ้ ยังโหดเลยอ่ะ โหดเกิน ทีมงานบ้าพลัง เห็นไหมเครื่อง TFR ใส่ปั๊มลม เห็นไหม
อุ้ยอยากถ่ายรูปจังเลยอ่ะให้จอดไหนได้วะ
เดินมาหน้าวะเดินมาหน้ารถเขาจะออก ฮะ จะออกเหรอ ไปนี่เหรอ พอพอ สุดยอดอ่ะเป็นเครื่องยีสุใช่ไหมใส่ปั๊มลม ไม่หอนครับคันนี้ ใส่ปั๊มลม เล็กๆ แกะออกเลยนี่นะ โชว์ไฟหน่อย อู้ เอาคันนี้ทำไมอุดท่อไว้วะ โอ้ ทำหลอกใช่ไหมนี่ ฮะ โอ้ย รถเขาจะมาเลื่อนรถให้หน่อย ถอยคันพี่ไปก็ได้ถอยไปข้างหลังก็ได้ ถอยหลังเด้อเปิดบอยหน่อยเปิดบอยด้วย สุดจริง โอ้ โอ้ ระบบเทฟฟี่อ่ะ แซมระวังรถเด้อ คันนี้ไม่มีโบเนาะ คันนี้ไม่มีโบ
รักแต่ต้องอร่อย
ไอ้เหี้ย เอ้ามันเบรกหรือเปิดไฟเลี้ยวอ่ะ ควันไม่ค่อยทั่ว โอ้ดูระบบเครื่องเสียง ระบบเครื่องเสียงครับ โอ้ สุดยอดเลยอะ ระบบเครื่องเสียงแบบมี pre มี mid แล้วก็ mid low ใช้เป็น10 นิ้ว โอ้โห power สวยงาม พระบ้านพระ เอาจะ แกจะไปทางไหนนั่น จะไปนี่บ่ เลยไปเลย
มันตกท่อนะ แล้วนอกจากไปนี่ก่อนไปนี่แล้วก็ค่อยกลับรถมา
เดี๋ยวถอยรถนี้นิดนึง ใส่แกถอยไงวะ
ระวังขวาเด้อ
เดี๋ยวถอยให้แกหน่อย
เออให้พี่ถอยให้หน่อย
อ้าว
เดี๋ยวไปชนเขางานเข้าอีก
เหลือนิดเดียว
ต้องให้เจ้าของถอยเองนี่
ฮะ
เฮ้ยมีเบรกไฟฟ้าด้วยเหรอ โอ้ยจับเกิน
เฮ้ย
โอ้ออปชั่นเต็ม
เดี๋ยวเมื่อกี้ถ่ายอะไรวะ
ผู้หญิงขับรถไปดีกว่า เดี๋ยวนี่เพิ่งมา
เดี๋ยวเมื่อกี้ทำอะไร
ล็อกเบรก
ไหนล็อกยังไง
จับแหละ ไหน
โอ้
อ๋อ
โอ้ยเราดูว่ามันล็อกไฟฟ้าโอ้เกิน
อ๋อเอาแค่แผ่นนี้อันเดียวนี่นะ
ล็อกเบรกเนี่ย
ไหนลองเอาออกดูดิ
ไหนขนาดเนี้ยเอ้า
โอ้
ล็อกนี้
และสวิตช์ตรงนี้อ่ะ
ถอย
นั่นแหละ
สวิตช์ไฟถอย
อ๋อไฟถอย โอ้เกียร์ low high เหมือนเกียร์ low high เลยอ่ะ
เฮ้ยพี่ดูนี่
โหดเกิน ฮะ
ดู
เออ วัดโวลต์อะโคตรเท่อะ โคตรเท่อะ
แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ
อะไร โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ โหดเกิน โอ้โห โคตรเท่อะ ว้าดูไฟเลี้ยวอ่ะ สีขาว งานก่อนไม่ได้ไปเลย ไองานที่บ้านนั่นน่ะ ไม่ได้ไปเลยติดงาน โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปแล้วกัน สวัสดีครับ เอาให้ติดลมเลยวันนี้ โอเคปะ